อยู่กับน้องกิฟ Guess who is here?
Hi.
ใช่ บอกว่าดีใจมากค่ะทำอะไรไม่ถูก
อยาก shopping อะ
เลยตื่นเต้น
แต่ว่าอยากเอาเงินคืนจากคนที่ <laughs> เอาเงินกิฟไป
ติด แต่ วันนี้กำลังจะบอกว่า แบบว่าเทคไปทวงเงินเพื่อนนะคะอยู่แล้วเขาจะได้เอาตังค์ไป
โอ้
ตังค์มา shopping
ได้อีก
เราอยู่ในคะ soho ใช่ไหมคะ
อันนี้โอเคปะ แต่ว่าแบบ
นี่ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูชาแนลอีกรอบนะคะเพราะน้องกิฟอยากได้มากอะอยากได้โฮก
โอ๊ยตายแล้วแต่เขาไม่เอาเข้ามาเขาบอกเนี่ยที่อเมริกาไม่เอาเข้ามาเลยค่ะทุกคน เนี่ยชาแนลบอกว่าชาแนลไม่เอาเข้ามาเลยเสียใจมากอะ
เสียใจมากอุตส่าห์นั่งเครื่องบินมาจากกรุงเทพนะคะ เพื่อมาซื้อนิวยอร์กมาซื้อชาแนลที่นิวยอร์กไม่มาซื้อนิวยอร์กแต่ว่า เขาไม่นำเข้าอ่ะคือ ตอนนี้ <laughs> บอกว่า ชาแนลทุกรุ่นนี้มีเมืองไทยนะคะน้องกิฟมีหมดแล้วก็เลยช็อปไม่ได้
โอ๊ยก็แย่แล้วพี่
ไม่ช็อปไม่ได้ก็เลยต้องมาช็อปที่นี่นะคะ
ขายบ้านซื้อชาแนลพี่มีหมดทุกอันแล้วเนี่ย
หาบ้านซื้อ เดี๋ยว
ไม่มีหมดทุกอัน
เออเดี๋ยว
แกขาเราก็ไม่มีหมดทุกอัน
ให้ดูบรรยากาศ soho นะคะไปแบบวันนี้เงียบๆดีใจ
วู้ โอ้ยคิดถึงนิวยอร์กเลยอ่ะ
ดีใจมาก คือแบบว่าฝรั่งหันมามองว่าสองคนนี้เป็นอะไรตื่นเต้นมากเหมือนแบบว่าชีวิตนี้ไม่เคยมานิวยอร์กกัน
เออไม่เคยมาเลยอะ
ไม่เคยมาเลยอะ
แต่ว่า คันอะอยาก shopping มากเลยอะ
มา นี่นะคะ Alright, you have to say something in English to our friends.
Hi.
Hi, give
Find me a boyfriend.
is here. Unbelievable, right?
Find me a boyfriend.
So, <laughs> yeah.
<laughs> I want a boyfriend.
Yeah. But she has like five boy toys.
Oh, boyfriend. I actually want
The one boy, yeah, one boyfriend.
boyfriend. <laughs> Not one.
The rich ones only. That one. <laughs> Alright, bye. <laughs>